Best Practice โครงการอ่านดีมีความสุข สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู ได้จัดกิจกรรมโครงการอ่านดีมีความสุข เพื่อเพิ่มพูนความรู้และสถิติการอ่านให้สูงขึ้น โดยอ่านหนังสืออย่างน้อยวันละหนึ่งหน้ากระดาษ หนึ่งหน้าจอมือถือ หนึ่งหน้าจอแท็บเล็ต โดยจัดกิจกรรมสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการสร้างโอกาส การเข้าถึงการเรียนรู้ ข้อ สองจุดสอง อ่านได้ทุกที่ เข้าถึงได้ทุกคน สร้างพื้นที่และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุก อย่างเป็นกระบวนการ พัฒนาห้องสมุดประชาชน ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่าน มีความพร้อมในการบริการที่ทันสมัย พร้อมทั้งพัฒนารูปแบบส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ที่หลากหลาย อาทิ รถส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ รวมถึงห้องสมุดออนไลน์ บริการอีบุ๊ก และให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ต่างๆ อย่างทั่วถึง และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เพื่อสนับสนุนการสร้างเครือข่ายส่งเสริมการอ่าน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อประชาสัมพันธ์งานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู และสถานศึกษาในสังกัดทั้งหกแห่ง สอง เพื่อสร้างผู้นำแห่งการอ่าน และเครือข่ายนักอ่านให้กับประชาชนทุกพื้นที่ของจังหวัดหนองบัวลำภู วิธีดำเนินงาน ฝึกทักษะการอ่านจากมือถือ แท็บเล็ต หรือหนังสือ สอง ฝึกทักษะการอ่านจากบทเพลง โครงการอ่านดีมีความสุข อ่านวันละนิดชีวิตเปลี่ยน คนหนองบัวลำภู เจ็ดหมื่นเก้าร้อยยี่สิบเก้า คน เป็นเครือข่ายนักอ่าน และอ่านหนังสืออย่างน้อยวันละหนึ่งหน้ากระดาษ หนึ่งหน้าจอ การสร้างเครือข่ายนักอ่าน จี หนึ่ง คือผู้นำแห่งการอ่าน ขยายสู่ จี สอง สิบ คน คือประชาชนนักอ่าน ขยายสู่ จี สาม หนึ่งร้อย คน คือนักอ่าน จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนต่อหนึ่งหมู่บ้าน ในจังหวัดหนองบัวลำภู ปัจจุบันมียอดสมาชิกนักอ่าน แปดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า คน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู มุ่งส่งเสริมการอ่านเชิงรุกให้กับประชาชน อ่านได้ทุกที่ เข้าถึงได้ทุกคน สู่สังคมแห่งการอ่าน ให้เป็นผู้อ่านดีมีความสุข